ที่เมื่อการศึกษาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ลามขึ้นมาถึงการศาสนา การศาสนาก็ถูกกระทำให้เป็นไม่ใช่ศาสนา คือกลายเป็นศาสนาที่หลอกลวง และเป็นศาสนาที่ตกเบ็ด หมายความว่าใช้ศาสนาเป็นเครื่องหลอกล่อเพื่อจะเอาประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ทางวัตถุทางเนื้อหนังทั้งนั้น สำหรับบุคคลผู้ที่ฉลาด ที่จะใช้ให้เป็นเครื่องมือสำหรับการหลอกลวง ปากพูดว่าสันติภาพแต่การกระทำจริงมันก็ตรงกันข้าม นี่มันกำลังลุกลามเข้าไปในศาสนาทุกๆศาสนาไม่เฉพาะแต่พุทธศาสนา เรียกว่าถือศาสนาแต่ชื่อหรือแต่ทะเบียน ส่วนจิตใจหรือการกระทำจริงๆนั่นไปตามอารมณ์ของกิเลส มันก็เลยเป็นเรื่องหลอกลวงโดยไม่ได้เจตนา แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นเจตนา อย่างรุนแรงยิ่งขึ้นทุกที่ นี่ ที่เมื่อการศึกษาและการศาสนาก็เป็นเรื่องหลอกลวงซะอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทหารการเศรษฐกิจการเมือง ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นเรื่องหลอกลวงหนักขึ้นไปอีก เป็นเรื่องตกเบ็ด คน ไปเสียทุกแง่ทุกมุมทุกหัวระแหง นี่รวมกันแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องของการหลอกลวงหรือการตกเบ็ด ทุกคนทุกแห่ง แม้บนธรรมาสน์นี่ก็ระวังให้ดี มันจะมีเรื่องหลอกลวงหรือมีเรื่องตกเบ็ดก็ได้ ที่หน้าบูชาพระที่หน้า บูชาพระพุทธรูปนั่นก็ระวังให้ดี มันจะเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นเรื่องตกเบ็ดคนก็ได้ มันมีพ่อมดแม่มด อาศัยพระพุทธรูป เป็นเครื่องมือหลอกลวงคนก็ได้พระพุทธรูปจะช่วยอะไรได้ เพราะมันเป็นในวัตถุเท่านั้น นี่คืออันตรายที่มันใกล้เข้ามา จนว่า สถาบันใหญ่ๆมันก็เป็นเรื่องหลอกลวงแคบเข้ามาก็เป็นเรื่องหลอกลวงหมู่คณะ น้อยๆก็เป็นเรื่องหลอกลวงส่วนตัวบุคคลแต่ละคนก็เป็นเรื่องหลอกลวง คือกลายเป็นเรื่องตกเบ็ด ผู้หญิงก็ตกเบ็ดผู้ชายผู้ชายก็ตกเบ็ดผู้หญิง นี่ไม่ต้องอธิบาย ที่มันจะเลยไปถึงว่าไอ้แม่ก็ตกเบ็ดลูกลูกก็ตกเบ็ดแม่นี่น่าเศร้า เมื่อพ่อแม่ตกเบ็ดลูกลูกก็ตกเบ็ดพ่อแม่ อาจารย์ก็ตกเบ็ดลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็ต้องตกเบ็ดอาจารย์ นี่ไปหาความหมายเอาเอง อาตมายืนยันในข้อเท็จจริงอันนี้ ข้าราชการก็จะตกเบ็ดประชาชนประชาชนก็จะตกเบ็ดข้าราชการ ท่านสมภารก็จะตกเบ็ดทายกทายิกาทายกทายิกาก็ไม่ยอมเสียเปรียบก็ตกเบ็ดท่านสมภารเขาบ้าง มันก็เลยมีแต่เรื่องตกเบ็ด แล้วก็ใช้เหยื่อก้อนใหญ่ๆมากขึ้นทุกที และสันติภาพ มันก็คืองานตกเบ็ด เรียกว่าสันติภาพที่แท้คืองานตกเบ็ดแชร์กันและกันระหว่างประเทศ ระหว่าง พรรคพวกนะที่เขา จับกันเป็นพวกเป็นพวกสำหรับทำงานใหญ่ๆในโลกนี้เป็นเรื่องตกเบ็ดทั้งนั้น ในที่สุดเอนเย่นหรือนางฟ้าหรือเทวีที่เป็นทูตสันติของ พระเจ้าก็กลายเป็นนางเบ็ด เหมือนที่เขียนไว้ในตึกหลังนั้นเข้าไปดูรูปนางเบ็ด ก็ตกเบ็ดเพราะมันมีเบ็ดพราวไปทั้งตัวกระทั่งปลาหัวโล้นก็พลอยไปติดด้วยมันน่าเศร้า ขอให้ มองกันอย่างที่เรียกว่า มันเป็นเรื่อง จริง แต่ไม่มีใครยอมรับมันน่าสงสารที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครยอมรับ สิ่งที่ศาสนาหรือว่า ไอ้สิ่งที่ดีๆก็ได้ช่วยสร้างช่วยกระทำให้มันมีกันมาช้านานแล้ว มันกลายเป็นเรื่องเสียหายหมด เพราะคนไม่รู้จัก ธรรมะไม่รู้จักของจริงไม่รู้จักสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งได้ ลอยไปตามอำนาจของกิเลสเอากิเลสเป็นที่พึ่ง มันก็เป็นอย่างนี้ มันจะต้องนึกคิดไปในทางที่ว่า ถ้าขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วอย่าเอากับมันเลย กลัวให้มากถอยหลังให้มากอย่าเห็นว่าเป็นของเล็กน้อยไม่มีเล็กน้อยสำหรับกิเลส ถ้าว่าเห็นเป็นของเล็กน้อยก็คือกำลังโง่กำลังเข้าใจผิด สิ่งที่เรียกว่ากิเลสไม่เป็นของเล็กน้อยได้ และเดี๋ยวนี้โลกของเราก็กำลังจะ วินาศเพราะสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนั่นเอง กิเลสได้เปรียบกิเลสกำลังครอบงำบุคคลทำให้บุคคลเป็นอันธพาลโดย เปิดเผยก็มีโดยเร้นลับก็มีโดยตรงก็มีโดยอ้อมก็มี แต่ว่าข้างในเป็นอันธพาล คือเป็นอันธพาลทางวิญญาณกันอยู่ทั้งนั้น นี่คือภาวะที่น่าหวาดเสียวน่าสะดุ้งที่สุดสำหรับโลกมนุษย์เราแห่งยุคปัจจุบัน อาตมามองเห็นแล้วก็สงสารตัวเองก็เลยเอามาล่อตัวเอง ในวันที่กำหนดไว้ สำหรับการล่อชีวิตของตัวเอง จะเรียกว่าโชคดีก็ไม่ได้จะเรียกว่าโชคร้ายก็ไม่ดี ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียก ว่าอะไร นอกจากจะเรียกว่ามันน่าสงสารที่สุด นั้นต้องระมัดระวัง ให้มากขึ้นไปอีก ที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์ แก่พวกเรา จึงเอามาพูดให้รู้เท่าทันมันไว้ มันจะได้เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็ให้ รู้จักกลัวความชั่ว แล้วก็ไม่ทำเล่นเล่นทำไม่ทำเล่นเล่นกับกิเลส เนี่ยพุทธบริษัทกำลัง ถูกจูงจมูกไปโดยไม่รู้สึกตัว ไปสู่อำนาจของกิเลสอย่างนี้ ตรงนี้อยากจะขอพูดซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าพุทธบริษัทนี่ มันโง่ลงโง่ลง เหมือนที่พูดมาเมื่อกี้นี่ว่าพุทธบริษัทแต่โบราณเขาพูดว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจซึ่งถูกอย่างยิ่ง แต่ละพุทธบริษัท ขี้โกงนี่ เอาสวรรค์ไว้บนฟ้านรกไว้ใต้ดิน มันแสดงความโง่ออกมาให้เขาเห็น เดี๋ยวนี้เขารู้กันแล้วว่าไอ้คำว่าบนฟ้าหมายถึงอะไรใต้ดินมันมีอะไร นี่พุทธบริษัท ที่พลอยเข้าใจไปตามนั้นว่าสวรรค์บนฟ้านรกใต้ดินนี่มันเป็นคนที่ไม่รู้ความหมายของคำคำนี้ ถ้ารู้ความหมายของคำว่าบนฟ้าหรือใต้ดินให้ถูกต้องแล้ว ก็ไม่เป็นไรจะไปพบในที่สุดว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจคือใจที่เลวมันก็เป็นนรก ใจที่ดีมันก็เป็นสวรรค์ แล้วก็ให้ ถือหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงๆดีกว่าว่านรกก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จงกระทำให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันพ้นจากความเป็นนรกเสียทีก่อน อย่ามันเกิดเดือดร้อนเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไปหลงอะไรเข้าจนติดเบ็ด ทีนี้ขั้นที่สองก็ทำให้มีนรกมีสวรรค์ขึ้นมาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่ดีไปกว่านั้นเรายังชอบไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่ ก็สร้างให้ได้รับความพอใจความเพลิดเพลินที่สุจริตที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็พอจะเรียกว่าสวรรค์ได้แต่แล้วมันก็เป็นเบ็ดเหมือนกัน จงรู้ว่าสวรรค์ก็เป็นเบ็ด แต่เบ็ดที่ไม่แสดงความเป็นเบ็ด คือไม่แสดงความเจ็บปวดให้รู้สึก เอาความมัวเมามากลบไว้